กลับแล้ว ลาสกลับแล้วเด้วันนี้ เดี๋ยวอีกประมาณ
2 อาทิตย์
ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งนี่แหละก็ต้องไปกรุงเทพ
ทางปลอดภัยเออ
เดี๋ยวป้าไข่กับแม่ต้องไปกรุงเทพนะครับอีกประมาณ1
ไปกรุงเทพค่ะ
อาทิตย์นิดๆนะครับเพราะว่าคุณดิวจะต้องสั่งการมานะครับให้ไปเจิมเฮี้ยนใหม่
โอเคได้เลย
กลับแล้ว
สาธุเจริญเจริญเด้อถ้าเห็นอย่างก็สำเร็จสำเร็จสิ่งไม่ดีปัดหนีออกไปพบแต่สิ่งดีๆเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขตลอดปีตลอดไปนะลูกสาธุสาธุสาธ
ดูแลตัวเองเด้อป้า
ุ
จ้า
ไข่กับแม่ เดี๋ยวพอกันยุ่งเทพเจอกันยุ่งเทพ love love <laughs> พอกัน
love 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 รักนะรักนะ
สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นลมโพลมไซอีหยังมันผ่านไปแล้วกะมีแต่แนวดีๆแล้วสุมันนี้มีแต่สิ่งดีๆพระเอกคายอ
จ้า จ้า
17 กรกฎาคมพี่น้องค่ายอ
พระเอก Dew Teerapatt กะสิเตยลา
ฝากมาล้ำ
จังพอกัน
ฝากมาล้ำเสียงอย่างก่อน
ใช่ แล้วก็แม่อวยพรวันเกิดให้บอสโจหน่อย อวยพรวันเกิดให้บอสโจเนี่ย
สาธุเด้อค่ะบอสโจค่ะขอบคุณมากๆที่เอ็นดูน้องดิวนะคะขอให้บอสโจมีแต่ความสุขความเจริญพบแต่สิ่งดีๆตลอดปีตลอดไปร้อยล้านพันล้านอย่าได้ขาดมือนะคะสาธุค่ะ
ไออวยพรให้พี่โจเนี่ยปะใคร
ไอ้
บอสโจบอสโจ
บอสโจ
บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของวงให้
ของมดสาวหน่อยเพชรวันแพง
ของม้วนสาวหน่อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า
เจริญ
สาธุ
ฝากพระเอกดิวธีรพัฒน์เนี่ยเด้
เจริญนะคะ
ฝากพระเอก
อพี่น้อง
Dew Teerapatt ในเด้อโอ้
พระเอกน้อยร้อยล้านค่ะ
ย พระเอกน้อย จะ
สาธุ
ได้ไป
ฝากมาล้ำหน่อยร้อยเอ็ดนะเด้อจ้าพี่น้องฝากมาล้ำหน่อยร้อยเอ็ด
ฝากมารับหน่อยรายเอ็ด
ไว้ได้อ้อมอกอ้อมใจแม่ๆทั้งหลายนะเด้อ
ไอ้แต่งตัวเป็นหมา
ก็ขอให้บอสโจมีความสุขมากๆนะครับก็ขอขอบคุณบอสโจที่แบบเอ็นดูเด้อนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่
วันเกิดปีนี้ก็ขอให้
ขอบคุณ
ะ
บอสโจ
ดังๆเปรี้ยงๆนะครับ
ขอบคุณซอ
สอนุชดุย
นุชด้วยนะคะ
แฟนคลับตัวจริงค่ะ
แฟนคลับตัว
นี่แฟนคลับตัวจริงนะค่ะบอส
โจแฟนคลับตัวจริงแฟนคลับตัวยง
อันนี้แฟนคลับตัวยงของบอสเลยเนี่ยนะคะครอบครัวบอสหูจักเบิดทุกคน เบิ่งตลอด
ไปลาไปแล้วไปแม่ไปส่งไป happy happy ไหนตรงไหนรถ
ลาสิลงไปที่เทศอีกแล้ว
ใช่เดี๋ยวดู
ลาจะได้ไปที่เทศอีกแล้ว
หลังวันที่5สวัสดีครับ5 โมงโอเค ไปแม่ไปปะคายไปแล้ว
เดินทางปลอดภัยครับ
จ้า
เจอกันไหม
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
จ้า
เจอกันไหมเจอกันไหม
เจอกันเจอกัน
โชคดีลูกโชคดีเดิน
ครับ
กัน
ทางตลอดปลอดภัย ทำมากค่ะ
ดีกัน100%แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> เออเลิศดีกัน100%แล้วใช่ไหมครับครอบครัวเรา
ค่ะเลิศค่ะ
เลิศ เออ โอเค ขอบคุณครับ ไป เจอกันที่สนามบินทุกคน
ค่ะ โชคดีค่ะ เดินทางตลอดปลอดภัย โชคดีนะลูก
ค่ะ